อย่างที่เคยพูดไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับว่าครีเอเตอร์ที่ดีที่ประสบความสำเร็จจะต้องเป็นครีเอเตอร์ที่กล้าลองกล้าเสี่ยง แล้วก็มี คุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือต้องมีการรักในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาช่องของตัวเองไปอย่างไม่หยุดยั้งอย่างไม่ย่อท้ออย่างไม่หวาดหวั่นแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะพัฒนามีอะไรดี มีอะไรที่จะทำให้ช่องของเรามันโตได้มีอะไรที่จะทำให้ช่องของเราเนี่ยมันได้รับ feedback ในทางที่ดีมีคนเข้ามานิยมชมชอบติดตามเราก็พร้อมที่จะทำนะครับต่อให้มันเป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นเรื่องน่าอายสักหน่อยหนึ่งอาจจะต้องใช้ความกล้าสักหน่อยหนึ่งครีเอเตอร์ก็จะต้องสู้นะครับลุกขึ้นมาต่อสู้ลุกขึ้นมาพัฒนาลุกขึ้นมาเรียนรู้จากคนอื่นเรียนรู้ระบบเรียนรู้เทคโนโลยีระบบก็ต้องเรียนรู้นะว่าเขามีอะไรมาให้เขาแถมอะไรมาให้แล้วใช้ยังไงอะไรแบบไหนนะครับเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ถ้าจะต้องเอาคลิปวิดีโอไปตัดต่อที่อื่นตัดต่อยังไงตัดต่อเฉพาะในอ่า Facebook เนี่ยก็จะตัดต่อแบบไหนยังไงเราก็ต้องเรียนรู้แล้วเขามีเทคนิควิธีการอะไรใหม่ๆที่เขา อ่ามี มี การ ได้รับการนิยมนะครับได้รับการนิยมในหมู่ของครีเอเตอร์เราก็ต้องไปเรียนรู้กับเขานะครับต้องมีอะไรใหม่ๆก็ต้องต้องเรียนรู้เป็นต้องต้องเป็นคนที่ก้าวทันโลกเป็นคนที่ทันสมัยเป็นคนที่อัปเดตข้อมูลทันเทรนด์ตลอดเวลานะครับอันนี้คือครีเอเตอร์ที่ดีต้องมีการ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็คือครีเอเตอร์ที่ ดีจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่อยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราจะ ปรับปรุงเราจะพัฒนาช่องของเรายังไงให้คนเขาสนใจคนเขาเข้ามาดู แล้วเขาก็ มามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเช่น กด กดความแสดงความรู้สึกเนาะกดสติกเกอร์ให้หรือว่าจะมาคอมเมนต์หรือ แชร์ติดตามเราแบบนี้นะครับก็ถือว่า ถ้าเราปรับปรุงพัฒนาไปจนถึงจุดนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองนะครับของครีเอเตอร์ทุกๆคนเพราะฉะนั้นครีเอเตอร์ที่ที่อยู่ได้นะครับที่รอดก็ต้องรู้จักปรับตัวนะครับไม่ว่าระบบเขาจะมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาระบบมีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องทันนะครับไม่ใช่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงเราก็ทำเหมือนเดิมไม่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 ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารไม่อัปเดตข้อมูลอะไรเลยนะครับก็จะมีอะไรก็ช่างเขาทำเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้นะครับครีเอเตอร์เราก็จะต้องดูข้อมูลข่าวสารเสมอว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงแต่ก่อนเขาเคยมีเครื่องมือหลายอย่างก็มารวมอยู่ในเครื่องมือเดียวเสร็จแล้วพอ เครื่องมือเดียวนี้สามารถที่จะสร้าง รายได้ได้ทั้งหมดเลยทุกอย่างแล้ว วันดีคืนดีวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป เราก็ต้องดูแล้วก็แนวโน้มต่อไปข่าวสาร ที่เกี่ยวกับการ ที่มันจะต้องเกี่ยวข้องและกระทบกับครีเอเตอร์ของเรานะมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกระทบบ้างทางบวกทางลบมีแนวทางรับมืออย่างไรจะไปต่อหรือพอสำนี้หรือว่าจะมีการพัฒนาอะไรยังไงให้ เราอยู่รอดได้เรา เป็นครีเอเตอร์ที่รอดเป็นครีเอเตอร์ที่ อยู่ใน อยู่ในกลุ่มของคนที่ได้รับความนิยมแล้วก็สามารถที่จะ อยู่ในกลุ่มของครีเอเตอร์ที่เรียกว่าเป็นครีเอเตอร์ที่ดีได้เนี่ยนะครับเราจะต้องทำแบบไหนอันนี้ก็เรียนรู้ไปนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกับระบบเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเพื่อนอย่าตกเทรนด์นะครับแล้วก็อย่าตกยุคตกสมัยเป็นอันขาดต้องพยายามอัปเดตแล้วก็ทันเทรนด์ทันยุคทันสมัยทันโลกโลกาภิวัตน์อยู่ตลอดเวลานี่คือคุณสมบัติของครีเอเตอร์ในยุคนี้สมัยนี้และก็ในอนาคตครับ